เปิดตัวแล้วที่บังกลาเทศ Realme C สิบเจ็ด ใช้ชิป Snapdragon สี่หกศูนย์ พร้อมจอ รีเฟรชเรท เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลัง สี่ ตัว แบตจุใจ ห้าพัน มิลลิแอมป์ มีชาร์จไว สิบแปด วัตต์ ราคาเริ่มที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท เปิดตัวแล้วที่บังกลาเทศ Realme C สิบเจ็ด ใช้ชิป Snapdragon สี่หกศูนย์ พร้อมจอ รีเฟรชเรท เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลัง สี่ ตัว แบตจุใจ ห้าพัน มิลลิแอมป์ มีชาร์จไว สิบแปด วัตต์ ราคาเริ่มที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท ล่าสุดทาง Realme ประเทศบังคลาเทศ ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟน Realme C สิบเจ็ด ที่เป็นสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นรุ่นใหม่ในซีรีส์ C ของทาง Realme ที่มีดีไซน์ฝาหลัง two-tone ที่ผสมระหว่างผิวแบบมันวาว และแบบด้านอย่างลงตัวเลยครับ ที่มีชื่อว่า Dual Visual Effect ในราคาประมาณ ห้าพันเก้าร้อย บาท และมีสเปคตามนี้ครับ หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus อัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon สี่หกศูนย์ ให้แรมมาที่ หก กิก และรอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก รองรับความจำภายนอกแบบ Micro เอส ดี Card บนระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัวมีทั้งเลนส์วายความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และเลนส์ บี แอนด์ ดับเบิลยู ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง มีทั้งหมด สอง สีคือ Navy Blue และ Red Green ครับ ให้แบตเตอรี่จุใจถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว สิบแปด วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Realme C สิบเจ็ด มีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดากาบังคลาเทศ หรือประมาณ ห้าพันเก้าร้อย บาทครับ และจะเริ่มวางจำหน่ายที่ประเทศบังคลาเทศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้เป็นต้นไปครับ ส่วนจะเข้ามาทำตลาดที่บ้านเราเมื่อไหร่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปล่ะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบจีครับ